เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม player Enjoy ถ้าใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญไงไม่ใช่ครับ อันนี้จะเป็นระบบการ test ของ Streamlabs นะครับ ต้องขอลอง test โปรแกรมก่อนว่า สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ ถ้าใครเข้ามาชมก็ต้องขออภัยในณนี้ด้วยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคนำผมขอเริ่มเกมกันเลยนะครับ สำหรับเสียงเกมไมค์ โอเคหนึ่งสองสาม test ไปครับ เริ่มกันเลย เราจะค่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆนะครับ เกม เสียงเกม ไมค์ โอเคหนึ่งสองสาม test ไป เราจะค่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าเราจะทำการอัด stream แค่ เกมเดียวนะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าใคร เข้ามาชมหรือเข้ามาดู อันนี้จะเป็นการระบบการ test นะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โอเคครับผม ทดสอบเสียงไมค์เสียงเกมนะครับ ดังไป ดังไปหรือเบาไปก็ช่วยกันแนะนำได้นะครับ โอ้ย Room X Shot ทดสอบนะครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับ เออ ยิง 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ แตกหมด แตกหมด เอ้ย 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 ไม่โดนวะ โอ้ย อือหือพลาด พลาด เหมือนเสียงเกมจะดังไปหรือเปล่า เราต้องลดเสียงเกมหรือเปล่าเนาะ เอาเป็นว่าเราค่อยปรับกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ เอ้ยมายิงพวกข้าไม่ได้นะ พวกข้า พวกข้าห้ามตาย อย่าอย่าเอ้ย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 ไอ้นี่แน่ ไอ้ไม่โดนวะ เอ้ย นี่ นี่แน่ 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 นี่ อุ้ยอุ้ยตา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 ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ย ภาพและเสียงโอเคหรือเปล่า ยังอยู่ดียังอยู่ดีโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไร โอ้ย พลาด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  โอเคโอเค ไหนขอทดสอบปืนนี้หน่อยสิ ไอ้ The Shot The Shock อืม อืม ไม่โดน หลัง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  เฮ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง เฮ้ยไม่รอดปืนค้าหรอก ปืนค้าแรงจะตาย เฮ้ยปิ้ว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  ปิ้ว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  อืมยิงพวกข้าเหรอไม่มีทางเสียรอ เสียรอเสียรอโอ้ยไม่โดนไม่โดน วืดวืดวืด ยิงพวกข้าเหรอ ยิงพวกข้าเหรอ ยังไง เอ้ยเดี๋ยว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  จะเอ๋อุ้ยอุ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ๋ คนเอ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้ย เอ้ย โอ้ชิวๆอุ้ยอุ้ยพลาดพลาดเอ้ยโดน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  อุ้ยไม่โดนมันอุ้ยเวืดเวืด อ้าวโดนไปเสียแล้ว ทดสอบครับทดสอบนะครับ เอาวะ เอาวะเอาวะอุ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้ม หลัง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  เฮ้ย <laughs> เออเพื่อนยิงตายวะ เออเฮ้ยเออเอ้า โอ้โห แรงไว้แรง ไหนไหนไหน เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายไม่ตายหนึ่งสองตาย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย sniper sniper อุ้ย เฮ้ย พอต้องมาเฮ้ยเอาจะ โอ้โห ล้มไปแล้วครับท่าน เอาเป็นว่าเราเข้าปรับทีหลังแล้วกันขอเล่นก่อนตอนนี้ขอมันก่อนครับ ขอมันก่อน จะจบเกมแล้วขอมันก่อนโอ้เป็นพระเอกไป สุดยอดไปเลย เอาเป็นว่าเราแค่เทคแค่ตาเดียวนะครับเกมเดียวจบ นี่ ปุ้ง อีกสักตาได้ป่าวะ อีกสักตาได้ไหม รู้สึกติดใจอีกสักตาได้ไหมเนี่ย อยากจะเล่นอีกสักตาขอ ขอลองอีกสักตานะครับ อืมตอนนี้เราจะเอาเป็นปืนนี้ครับปืนที่ชอบ Man of World ใช่ มา พร้อมแล้วครับ แชทสดแชทสด ทดสอบอีกครั้ง เป็นการยิงปืนด้วยปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่สามารถทำ damage ได้รุนแรงมากๆอันนี้แค่ test นะครับแค่ test อย่าเพิ่งตกใจกันนะครับ สำหรับการ stream ภาพถือว่าเต็มหน้าจอ นะโอเคเต็มหน้าจอครับผม เสียงในเกมก็ถือว่าโอเคหรือเสียงไมค์ดังไป หรือเบาไป แต่ผมก็คิดว่าไมค์น่าจะดัง เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง จะมีปัญหาการเล่นเกมนี่แหละเพราะว่าเราเล่นแล้ว ตัว จำลอง Android มันชอบ เมาส์มันชอบเลยออก ทำให้มันมีการไปกดเด้งกดโดนตัวอื่นด้วย มีปัญหาตรงนี้ กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด กระจกการกระสุนเหรอวะ เอาอีกแล้ว เสียงโครงเคลงโครงเคลงอยู่ข้างบนตึกแน่เลย โอ้ย มันไม่เห็นมันไม่เห็น อุ้ย เวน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  โอ้โห ยิงรัวๆ
Sentry gun deployed.
สู้ปืนกลได้ไงวะ ตลกแหละ ตลกแล้วตลกแล้วเอ้ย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  คุณจะสู้ปืนกลกันได้ยังไง คุณข้าพเจ้าแรงกว่าอีกเยอะเป็นสองเท่าสามเท่าอี เจอหวานน้ำผึ้งหวานน้ำผึ้ง หวานน้ำผึ้งปื้อ ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง เออเดี๋ยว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  สักชุดอีกสักชุด หวานน้ำผึ้งครับโดนน้ำผึ้งไปแล้ว โอ้ยปวดเองตกใจโทษ เดินหมุนติ้วแล้วครับตอนนี้ เอ้ย ระเบิดไฟเอ้ย ไปจะไปสักชุดชุดใหญ่ๆ คุณมาทำไรคุณมาทำไร จบ จบไหมจบจบไหมจบจบไหมจบ ท้าแล้วไม่จบวะ ไม่จบก็ต้องจบอ้าวตายเฉย เอาวะ ชนะแล้วจังหวะนี้ จบครับจบ โอเคครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม